สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วจะมาแนะนำค่ะ น้ำมันบำรุงเส้นผมนะคะสำหรับสูตรของไฟโตเองนะคะ จะเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของรากโสมลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เป็นรากโสมสกัดลงไปเลยนะคะ และยิ่งนานๆนะคะ ตัวรากโสมเนี่ยก็จะสกัดตัวน้ำมันนะคะ ออกมา ยิ่งจะช่วยทำให้ผมแข็งแรงดูมีน้ำหนักและเงาขึ้นด้วยนะคะ นอกเหนือจากส่วนผสมของโสมแล้วนะคะ เรายังสกัดออกมาจากในส่วนของว่านหางจระเข้นะคะทำให้ผมที่เราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็วิตามิน บี ห้า วิตามิน E นะคะ สามารถใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมแห้ง ผมหมาดนะคะ หรือผมเปียกสามารถใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมเลย แม้กระทั่งคนที่มีผมเป็นลอนนะคะ สามารถที่จะใช้เพื่อจับลอนนะคะ ให้อยู่ทรงก็ได้นะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็นี่นะคะ กดเนื้อเจลนะคะ ตัวน้ำมันนะคะ แล้วก็ลงในมือนะคะ แล้วก็ลูบนะคะ ตรงบริเวณปลายผมนะคะ ที่อาจจะดูแล้วผมแตกปลายนะคะ หรือต้องการบำรุงให้ดูมีน้ำหนัก รวมถึงแม้กระทั่งเวลาที่เราออกแดดนะคะ ป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีสารเคมีอะไรนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นของสมุนไพรอ่อนๆนะคะ ไม่ผสมสีนะคะ ไม่ผสมกลิ่นนะคะ ตัวนี้ท่านไหนสนใจค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ ที่ไฟโตเซ็นเตอร์นะคะ พี เอช วาย ที โอ นะคะ ซี อี เอ็น ที อี อาร์ หรือว่าใน Facebook ก็ตอบสอบถามเข้ามากันได้นะคะ ในกล่อง inbox เรานะคะ สอบถามเข้ามากันได้เลยค่ะ